ขอบคุณมากเลยนะคะ
อูปอนขอบคุณเด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ
พี่เขาเขาบอกว่า ซี อี โอ น่ารักมากขอบคุณ
อ๋อ
เมียน
ค่
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ะ
แม่นครับ
เดี๋ยวรอรอเลย
ซี อี โอส่งเสียงหน่อยค่ะ ซี อี โอ
เย้
ซี อี โอ คอย
เดี๋ยวเดี๋ยวได้เจอกัน เดี๋ยวได้เจอกันเพราะมีโปรเจกต์คุยกับน้องธัญญาเลย
เย
เย่รอติ้ดตามเด้อพี่น้องเด้
เราจะพาธัญญาปิดบ้านปิดรถในสามเดือนเลยนะคะ
อครบไปโอเค ครบแล้วค่ะ
อ้าวขอบคุณค่ะ
แต่ว่ามื้อนี้นะหนุ่นทีมไอโลเด้อค่ะ
อ่ะ
เออ
หาเงินค่าสินสอดซอยไอโลค่ะ
เออ ฟังไว้แบบ
วันนี้เหรอ
มีเบอร์แล้วเบอร์มาแล้วอีกกี่ตะกร้าคะ ครบแล้ว ครบแล้วบอก
ครบแล้วค่ะ
ห้าร้อยบาท
ทุกคน หนูให้เวลาเตรียมกระดาษกับปากกามาจดเบอร์ค่ะ
เย่
เอ้าขอแค่คนเดียวได้กี่คนนะสามคนได้สามใช่ไหม
อุ้ยแปดพันสี่อ่ะ
ค่ะ
อ่าโอเคเบอร์แรกเบอร์แรก
สามคนนะคะทุกคนค่ะสามคน
อืม
สามคนเนาะสามคนแต่ว่าทีนี้ใครอยากฝากคำถามอะไรทุกคนลองพิมพ์มาก่อน พิมพ์
เอ
เออ
มานะ
อ
แล้วก็ให้เวลากระดาษกับปากกาแล้วเดี๋ยวให้น้องนะนุ่นประกาศเบอร์
นั่นได้เบอร์มาแล้วด้วยทุกคนค่ะเตรียมโทรศัพท์เลยค่ะ
อืม
แปดพัน เท่าไหร่เนี่ย แปดพันห้าร้อย คนดูเตรียมโทรศัพท์กดเบอร์โทรมาเลยค่ะ
นี่หลังเขาก็ได้ หลังเขา
เตรียมโทรศัพท์กดเบอร์มาได้เลยค่ะคอยบอกเบอร์รอบเดียวเด้อ
แมนบอกเบอร์รอบเดียว
คอยบอกเบอร์รอบเดียว
อ่ะจำนะบอกเบอร์รอบเดียวโทรติดคือติดไม่ติดคือแล้วแต่นะทุกคนใครดวงดีคือติดนะ
<laughs> เออ
เออใครดวงดีคือติด
เอา
อ่าเบอร์เด้อใครสิติดก่อน
แล้วก็คิดคำถามมานะคะให้คนละสามคำถาม
มาบอบอคนละหนึ่งคำถามสามสาย
อ๋อคนละคำถามสามสายโอเค
แมน
เอาเด้อเอาเด้อเพราะฉะนั้นผู้ใดยังเสียบกดจอยแฟตจอยซาเขียวจอยซาไทยจอยบอทันฝ่าว ซี เอฟ มาเลยตอนนี้เด้อค่ะเด้อ
ยังกดได้อยู่นะคะยังกดได้อยู่
ยังกดได้อยู่
กด
นะ
เด้อ
ได้อยู่กดได้อยู่
สองกระปุกสามเก้าศูนย์แถมแก้ว
ยังกดได้อยู่นะคะ
เอาแกหอยให้เย่ข่อยเนี้ย
กินหอยเป็นบ่
แกหอยให้เย่ข่อยเนี้ยไอ
กินหอยเป็นบ่
กินเป็นครับ
เอาแกให้เย่ข่อยเนี้ยไอ
เล็บมันจะหักนะคะ
ไม่ บุย
เพิ่นแต่ว่ามันแก่ยากอยู่
แล้ว
กินกันยากอยู่ไหนหอยเนี่ย
สิไปแกะยากให้ยังหอยซื้อๆว่าสั่น โอ้ยข่อยมากหลาย น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ เอาเอียคุยรถ
เอาบัดนี้นี่บอกเบอร์
พร้อมหรือยังคะ ใครพร้อมแล้วคะใครพร้อมแล้วพิมพ์หัวใจรัวรัวมาเลยพิมพ์หัวใจสีแดงรัวรัวมาได้เลยนะคะคอยสีบอกเบอร์แล้วเด้อพี่น้องเด้อนะคะ
อ่ะ ทำจิ้มคือแซ่บไหมวะ
พร้อมหรือยังพร้อมหรือยังหัวใจรัวๆมาเลยค่ะถ้าใครพร้อมแล้วเตรียมโทรศัพท์บอกเบอร์แค่รอบเดียวค่ะ
แกเขาอีกนะ
ให้สามคนแล้วก็ให้อีกสามคำถามนะคะทุกคนค่ะคนละคนละคำถามเตรียมคำถามมาดีๆนะพี่น้องเด้อ
เรียนมาดีๆค่ะอยากถามอะไรว่ามานะคะ
เอ้ยตื่นเต้นพร้อมแล้วนะคะหนึ่งสองสาม ศูนย์หกสอง สองสองหนึ่ง
อู้ปานประกาศรางวัลที่หนึ่ง
ศูนย์สองหนึ่งแปดอ่ะเริ่มเลยค่ะไผ่นอ ไผ่นอ
บอกเทีเดียวพร้อมนะจ๊ะ
บอกแค่รอบเดียว
คือคือประกาศรางวัลที่หนึ่ง
มายังมายัง มายังมาแล้วค่ะสายแรกมาแล้วสายแรกมาแล้วมีคนโทรมาแล้วเด้อค่ะเอา
ไวมาก
ไอโลรับเลยค่ะเปิดลำโพงพร้อมดังๆไอ้
เอามันซ้อนสายซ้อน
เอา
มันโอ้ซ้ายชนกันแล้ว
เอาต้องอัน
ต้องเอาสายแรก
เอาซ้ายแหละ
ให้จังไหนวะ
อืม
ใหญ่
เดี๋ยว
คือโทษขนาดแท้
กลุ่มแรกปะที่เป็นสี
อ่ะ
สบายดี ฮัลโหล
เอาคืน
สบายดี
ดูไอ้เดี๋ยวเขาไปลอง
สวัสดีค่ะ
เขาตื่นเต้น
โหลสบายดี
สวัสดีค่ะ
มันดัง
ชื่ออะไรคะ พี่ชื่ออะไรคะ
มันมีคนโทรเข้าเยอะ
มันมีคนโทรเข้าเยอะ
คนโทรเข้าเยอะ
มันมีคนโทร
กระแตสวัสดีสบายดีพี่กระแต
พี่ชื่อกระแต สวัสดีนะคะ
อ่า
จะร้องไห้แล้ว
พี่พี่กระแต พี่กระแตจะถามอะไรคะ
จะสามล้านใจแล้วอะ
ฮัลโหล
คิดคำคือคือคือคำถามอยู่
พี่กระแตครับ พี่จะถามอะไรครับ
ตื่นเต้นแล้วคิดไม่ออก
โอ้
อ๋อ
ย
เฟซบุ๊กน้องอาโลโชว์หน้าไลฟ์ได้เลย ไม่อ๋อไม่ได้ใช่ไหม
พิมพ์พิมพ์พิมพ์ได้ไหมเดี๋ยวจดเลยได้ไหมเดี๋ยว
อ๋อเดี๋ยวมันจะบอกเนาะ
โอ้ยได้เฟซไออาโลพร้อมพี่น้อง
พร้อมพร้อม พร้อมยังครับ
เขายังครับ
พร้อมยังครับ ดูอะ
A ตัว A L O แล้วก็ แนววาง แนววางเขาไว้อย่าง
เว้นวรรคเหรอ
แนววาง
เป็น
เว้นวรรคเว้นวรรค
เว้นวรรค
อย่าว่า
อย่าว่า
เว้นวรรคแล้วก็ P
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 P A T P A T
ขึ้นไหมคะ
P A T H
ปัทมวงศ์หรือเปล่า
A M M A B O N G
นี่ไง เจอแล้ว
ครับ
เจอแล้ว
เจอแล้วอุ้ย
ข้างหลังกล้องบอกเจอแล้ว
ใช่ครับ
เปล่านะ
ส่งพี่การเห็นภายในได้แย่เด้อ
คนสายสายซ้อนมาเยอะมาก
เจอละ
ขอบคุณนะครับพี่
นี่ปะ
ขอบคุณขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ support นะคะพี่
ว้า
โอ้ ยขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณนะครับ ครับ
โอเคค่ะพี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
อ่า ตัวนี้รับต่อเลยไหม
เราต่อเลยบ่หรือว่าวางก่อน
ต่อเลย
เดี๋ยววางก่อนก็ได้
สามปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เบอร์ใหม่อีกรอบหนึ่งค่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้เบอร์ใหม่นะคะทุกคนค่ะเบอร์นี้ stop ค่ะ
เออ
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 เบอร์ใหม่จะมาแล้วค่ะเบอร์ใหม่จะมาแล้วค่ะ เบอร์ใหม่จะมาแล้วนะคะเตรียมตัวเตรียมตัวค่ะพี่น้องเตรียมตัวเด้
เบอร์ไม่ได้ทุกคนเบอร์ไม่เด้
อ โอ้คนดูแปดพันคนน่ะ
ทั้งวันแน่
คนไม่ลดเลยอ่ะ
ทั้งวันแน่
เบอร์ไม่เด้
ต่อไปจะเป็นเบอร์ใหม่คนที่สองค่ะต้องจะเป็นคนที่สองอีกแค่จัง
อ่า
น้องเดี๋ยวโทรศัพท์เรารับโทรศัพท์
ซีพักคนที่สอง คนที่สองค่ะคนที่สองนะคะ
คือ
พร้อมไปคะ
อ่านเลขคือประกาศผลหวย
เออยี่หลีเดคือจังประกาศรางวัลที่หนึ่งเนี่ยบางอย่างนี่ใหญ่ เบอร์ที่สองนะคะอุ้ยใหญ่
แล้วอ่ะ
เซอร์สอยท้องสวัสดี
โอ้
โอ
ค่ะขอบคุณค่
ยเข้าแล้ว
้ยป้าขอบคุณนะคะเด้อ
ะ อ่ามาแล้ว
อ่าเบอร์ใหม่มาแล้วค่ะ เบอร์ใหม่มาแล้วค่ะ ระวังค่ะเบอร์ที่สองระหว่างรอเบอร์ที่สองค่ะอย่าลืม ซี เอฟ กดจอยแฟตจอยซาเขียวซาไทยเด้อ
ซี เอฟ
อุ้ย อุ้ย โอ้ยข่อยกับพวกมึงแต่คนหักกันพี่น้อง ซี เอฟ คนละกระปุกคนละกระปุกค่ะชาเขียวชาไทยรหัส จี ที หนึ่ง นะคะโกโก้หนึ่งกาแฟหนึ่งรหัส ซี สามเออ
ค่ะ
กดมาได้เลยค่ะเบอร์ต่อไปกำลังจะมา
อ่า
คนที่สองของเราวันนี้ค่ะเตรียมกดโทรศัพท์นะคะเตรียมกดโทรศัพท์ค่ะหนึ่งสองสามศูนย์หกสี่ ศูนย์สามเจ็ด สามเก้าเก้าเก้า
เออ
เย้
ติง
เอามาเด้อคนแรกเด้อ
มาแล
คนแรก้มาแล้วค่ะ
ว ยังยัง
ไปตื่นเบิด
มาแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วคนแรกกดรับเลย
กดรับครับเปิดลำโพงครับ
สายซ้อนอีกแล้ว
เอาอย่าเฮ็ดจังไหน
มาเห็นพี่รับให้
เปิดลำโพงก็ได้
เสียบเด้อค่ะคนละกระปุกเด้อพี่น้องเด้อ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สบายดี
ต่อนะ เดี๋ยวไปขอ มันในความจำเต็มมัน
โดยสบายดี
พี่ชื่ออะไรคะ
เด้งออกไหมเอาจริงเหรอ เฮ้ยแบตจะหมดแล้วอ่ะ
ชื่อพี่น้ำสวัสดีพี่น้ำนะค
สวัสดีพี่น้ำสบายดีพี่น้ำ
ไม่ได้จอย
ะ
พี่อยากถามอะไรเหรอครับ
สวัสดีพี่น้ำนะคะ
ตลอดไปเลยครับรักมากด้วย
นั่น
ได้ครับ
เอ็นดูนั่น
โอ
โอ้ยขอบ้คุณค่ะขอบัคุณนะคะ
ขอบคุณนะคร บ
ขอบคุณมากเลยค่ะพี่น้ำขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ไปแล้วอ่ะ
เบอร์ที่สอง
อ่ะ ต่อไปเบอร์สุดท้าย
เบอร์ที่สามเบอร์สุดท้ายค่ะ
ต่อไปเบอร์สุดท้ายนะคะทุกคนเบอร์สุดท้ายเด้อค่ะ
คำถามเกี่ยวกับอาโล่อย่างเดียวเลย
เบอร์พี่เอาอีกเบอร์หนึ่ง
เตรียมเบอร์ไม่มาแล้วเด้อบัดที่นี่เด้อทุกคนค่ะ ต่อไปจะเป็นเบอร์สุดท้ายแล้วนะคะตอนนี้จะทุ่มละเอียด
สามทุ่มครึ่ง
สองทุ่มครึ่ง ฮะสามสามเลย
สามทุ่มครึ่ง
พาน้องอะไร
หัวอะไรจังเดยมันหัวสูง
มีสองชั่วโมง
เบอร์นี้เบอร์สุดท้ายแล้วนะคะทุกคนค่ะเบอร์นี้เบอร์สุดท้ายแล้วนะคะทุกคนผู้ใด ซี ซี เอฟ ฟ้าวซี
ซี เอฟนะครับซี
เอฟเด้อ
เอฟ ครับ
ซาเขียวจ่อยซาไทยจ่อยเด้อค่ะทุกคน
กินกะเพราอ่ะ
เอาเขากินไม่ได้แต่
กินโลดว่าจะได้กึมกึมมาแล้วจะนอนกอดกันที่เพียบ ไม่เป็นไรแกคืนก็ไปกินน้ำกันได้สั่งจะนอนกอดกับผัว เบอร์สุดท้ายแล้วนะคะเตรียมโทรศัพท์อีกทีเตรียมโทรศัพท์อีกทีนะคะทุกคนค่ะ
เตรียมโทรศัพท์ครับ โทรทันบอกไม่ต้องโทรทันโอ้ยนู่นก็อยากอ่านเมน สามล้านหัวใจแล้ว
ป้าสามล้านหัวใจเลยเหรอ
ได้
ปังมา
สี่สองหกไหมสี่สองหกไหม
ใช่
เบอร์นี้ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่เบอร์นี้
โอเคพร้อมหรือยังคะ
รางวัลที่หนึ่ง
ถ้าใครพร้อมแล้ว
รางวัลที่
ซีเอฟค่ะคนละกับบุ๊กเลย
เลขที่ออก
เลขที่ออก
หนึ่งสองสามศูนย์หกหนึ่ง
อืม
สี่เก้าสาม ห้าสี่สองหกค่ะ
เย
เอาที่นี่
้
ค่ะรับสายเลยค่ะบอกแค่รอบเดียวค่ะ
เรียบร้อย ไวมากเลยค่ะครูยังไงวะ
อุ้ยไม่ได้อะสายซ้อน
กดรับได้ป่ะเอี้ย
อ่ะไหนคนเนี่ย
มาแล้ว
คนเมื่อกี้สายซ้อน
สวัสดีค่ะพี
สบายดี
่
พี่ชื่ออะไรครับ อ๋อสวัสดีครับพี่ไพลิน ว้าว
โอ้ ย
ขอบคุณนะครับพี่น่ารักมาก
น่ารักจังเลยอ่ะน่ารักทุกคนเลยอ่ะ
โอ้น่ารักมากครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย วันนี้พี่มีอะไรจะถามพวกหนูไหมคะ
โอ้ขอบคุณนะครับพี่พี่ไพลิน
มีแต่อวยพร
นะ
fc น่ารัก
ครับผมขอบคุณคร
ขอบคุณนะคะ ขอับคุณนะคะพี่
บ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
fc น่ารัก
มีแต่ทีมพี่ย่านะคะ
แม่
ไวโลเจ้าย่าเด็ดขาดเจ้าย่าเด็ดขาดคุณบอกเราเลย
ทีม ทีมอาโร่ไม่มีเลย
อุ้ยเยาว่าอันนี้เขาอ่อนร้อนห้องใส่ผู้ชายเที่ยเดียวร้อนนะอุ้ยเพลินนะใส่แล้วสิ ห้ามว่าน้องอย่าว่าน้องอย่าว่าโลกหวงกับเบอร์ได้แม่แม่หวงค่ะหวงผู้ชายน่ะ
อื ม ค่ะทุกคนค่ะไม่กับกินเวลาเอยากับไอโลมาโดนแล้วด้วยค่ะ